สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาบอกกันว่า ทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกตะวันตก มีทั้งหมดกี่ด่าน และแต่ละด่านทางขึ้นลงเป็นยังไงบ้าง ไปชมได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกของทางพิเศษนะครับ ด่านแรกคือด่านแสมดำ โดยที่ทางขึ้นจะอยู่ฝั่งขาเข้า มุ่งหน้าไปพระราม 3 และทางลงอยู่ฝั่งขาออก โดยที่ทางลงนี้สามารถไปถนนแสมดำได้ โดยที่ด่านนี้จะตั้งใกล้กับถนนบางกระดี และในด่านที่ 2 คือด่านเคหะธนบุรี โดยที่ทางขึ้นจะอยู่ฝั่งขาออกมุ่งหน้าสมุทรสาคร และทางลงจะอยู่ฝั่งขาเข้า โดยสามารถไปถนนบางขุนเทียนได้ โดยที่ด่านนี้จะตั้งใกล้กับบิ๊กซีพระราม 2 กม. 8 และไทยวัสดุสาขาพระราม 2 และในด่านที่ 3 คือด่านท่าข้าม โดยที่ทางขึ้นจะอยู่ฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าพระราม 3 และทางลงอยู่ฝั่งขาออก โดยสามารถไปถนนท่าข้ามได้ โดยที่ด่านนี้จะตั้งใกล้กับโฮมโปรพระราม 2 บิ๊กซีพระราม 2 และเซ็นทรัลพระราม 2 ด่านที่ 4 คือด่านบางมด โดยที่ทางขึ้นจะอยู่ฝั่งขาออกมุ่งหน้าบางขุนเทียน และทางลงอยู่ฝั่งขาเข้า มุ่งหน้าดาวคะนอง หรือสามารถไปถนนพุทธบูชาได้ โดยที่ด่านนี้จะตั้งใกล้กับวัดยายล่ม และหมู่บ้านชิชา และด่านสุดท้ายบนถนนพระรามที่ 2 คือด่านพุทธบูชา โดยทางขึ้นจะอยู่ฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าพระราม 3 และทางลงอยู่ฝั่งขาออกมุ่งหน้าบางขุนเทียน โดยที่ด่านนี้จะตั้งใกล้กับจุดสิ้นสุดทางพิเศษสายเฉลิมมหานคร และถนนพุทธบูชา ด่านที่ 6 คือด่านดาวคะนอง 2 โดยด่านนี้จะมีเฉพาะฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าไปพระราม 3 โดยที่ด่านนี้จะตั้งอยู่บนด่านดาวคะนองเดิมของทางพิเศษสายเฉลิมมหานคร ทางด้านซ้ายของคลิปนะครับ คือจุดก่อสร้างด่านสุขสวัสดิ์ โดยที่ทางขึ้นจะอยู่ฝั่งขาเข้า มุ่งหน้าพระราม 3 และทางลงอยู่ฝั่งขาออก มุ่งหน้าถนนสุขสวัสดิ์ และด่านนี้จะปรับปรุงด่านสุขสวัสดิ์เดิม เพื่อก่อสร้างด่านสุขสวัสดิ์ใหม่ บริเวณนี้คือทางแยกต่างระดับบางโค ซึ่งจะมีการก่อสร้างด่านบางโค 1 และบางโค 2 โดยที่ด่านบางโค 1 จะรับรถจากทางพิเศษเฉลิมมหานคร โดยจะก่อสร้างในฝั่งขาออกของทางพิเศษ และด่านบางโค 2 จะรับรถจากทางพิเศษศรีรัช โดยจะก่อสร้างในฝั่งขาเข้าของทางพิเศษ และทางออกของทางพิเศษสายพระราม 3 สามารถไปบางนาได้โดยใช้ทางพิเศษสายเฉลิมมหานคร และไปแจ้งวัฒนะโดยใช้ทางพิเศษศรีรัชได้